เกาหลีเหนือส่งสัญญาณแข็งคม คิมจองอึนตรวจเรือพิฆาตโชฮอนเตรียมพร้อมเผชิญศัตรู วันที่ หก ตุลาคมที่ผ่านมาสำนักข่าวกลางเกาหลี เค ซี เอ็น เอ ได้เผยแพร่ภาพข่าวที่น่าสนใจเมื่อนายคิมจองอึนผู้นำของเกาหลีเหนือได้เดินทางไปเยี่ยมชมเรือพิฆาตชั้นโชฮอนของกองทัพเรือเกาหลีเหนือในงานนิทรรศการทางทหารประจำปีซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ห้า ตุลาคมในโอกาสนี้ผู้นำคิมได้ส่งเสียงแข็งคมว่ากองทัพเรือเกาหลีเหนือต้องพร้อมทั้งในการป้องกันและตอบโต้รวมถึงลงโทษการยั่วยุของศัตรูอย่างเต็มที่ นิทรรศการพัฒนาการป้องกันประเทศของเกาหลีเหนือนั้นเป็นกิจกรรมประจำทุกปีมุ่งเน้นไปที่การแสดงศักยภาพทางทหารที่ทันสมัยและโดดเด่นของเกาหลีเหนือแต่ที่น่าสนใจคือการปรากฏตัวของเรือพิฆาตชั้นโชฮอนซึ่งเคยเกิดเหตุพลิกคว่ำในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาในพิธีการปล่อยเรือที่มีผู้นำคิมร่วมในพิธีด้วยเหตุการณ์นี้เคยสร้างความอับอายให้กับเกาหลีเหนืออย่างมาก แต่ที่น่าสงสัยคือนักวิเคราะห์หลายคนยังคงถามว่าเรือพิฆาตชั้นโชฮอนนี้จะพร้อมใช้งานในการปฏิบัติการทางทหารได้เมื่อไหร่และนี่คือจุดที่สร้างความถกเถียง เพราะ เอส ไอ Analytics บริษัทในเกาหลีใต้เคยรายงานในเดือนกันยายนว่าภาพถ่ายดาวเทียมเผยให้เห็นว่าเกาหลีเหนือกำลังติดตั้งเครื่องยนต์บนเรือพิฆาตชั้นโชฮอนคาดว่าอาจจะเห็นเรือพิฆาตนี้ทดสอบการเดินเรือในทะเลได้ในเดือนตุลาคมนี้แต่จริงหรือไม่ยังคงเป็นปริศนาที่รอคำตอบ สถานการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงที่ความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างเกาหลีเหนือกับจีนกำลังสูงขึ้นสหรัฐอเมริกาก็พยายามฟื้นฟูกองทัพเรือร่วมกับพันธมิตรอย่างเกาหลีใต้และญี่ปุ่นขณะที่ผู้ประกอบอุตสาหกรรมต่อเรือของเกาหลีใต้กำลังมองหาตลาดใหม่รวมถึงการลงทุนในอู่ต่อเรือของสหรัฐอเมริกา แต่คำถามสำคัญคือเกาหลีเหนือจริงๆพร้อมสำหรับการเผชิญหน้าศัตรูหรือไม่หรือนี่เป็นเพียงการส่งสัญญาณแก่ศัตรูเท่านั้นขอให้ทุกคนอภิปรายกันในคอมเมนต์ด้านล่างเลย